พี่เร็วสวัสดีครับเร็ว หันมาหาแม่ก่อนวันนี้ลูกมาทำอะไร บ้านหุ่นยนต์เนี่ยเปิดแล้ววันนี้พาพี่ริวมาเที่ยวโอเคไหม โอ้ชอบมากเลย โอ๊ยสะดุด ไปลูกดูข้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน โอ้น่ารักมากเลยพี่ริวน่ารักไหมเนี่ย เออจับมือหน่อย <laughs> ทำตามทำท่าทำอะไรลูก ทำท่าเหมือน เอาพอแล้ว <laughs> พี่ริวตัวเองไปจับลูกก่อนไปจับลูกก่อน พี่ริว <laughs> นี่ได้ตั๋วแล้ว ร้อยห้าสิบบาท ค่ะขอบ ค่ะ นี่เข้ามาแล้วพี่ริวอยากมาโอ้โหทำท่าเหมือน อ๋อทำท่าเหมือนเหรอ อ๋อ
หัวตลอด
อันนี้อะไรเหรอ
มันเป็นนกคู่
เป็นอะไรนะ อ่าโอ้โหเอาทำท่าเหมือนทำท่าเหมือนโอ้ยทำท่า
เนี่ยจับมาจับจับไอเกนะ
เออทำท่าเหมือนทุกตัวเลย
เขาเขาเขาทำเหมือนเรา
อืม
ออเตอร์
อะไรเหรอ
ออเตอร์
โอ้โห <laughs> ทำเหมือนนะครับ <laughs> พี่ริวชอบมากเลยอ่ะดูสิทำท่าเหมือนเลย โอ้โห อันนี้สวยมากเลย ว้าวมีฝีมือมากเลยอ่ะ อือหือ ป๋าระวังลูกหล่นนะน่ะโอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ เก่งมากค่อยๆลงนะลูกบันไดสูงนะเออ อึ๊บเก่งมากค่อยๆลง สวยไหมพี่ริวสวยไหมลูก อ๋อ อยากมาหลายอาทิตย์แล้วครับแม่ <laughs> โอ้นั่งเหมือนเหรอเราเรียนแบบทุกอย่างเลยเหรอครับ เราเรียนแบบคนแล้วเราต้องเรียนแบบสัตว์ประหลาดอย่างนี้ด้วยเหรอลูก ว้าวเจอเดอะฮักแล้วขวัญใจพี่ริวเลย ใช่ป้านาไหมลูกใช่ป้านาไหม อะก๊อกก๊อกก๊อกเอ๋ย เนี่ยพี่ริวไปเจอตัวไหนพี่ริวก็ทำท่าตามทุกตัวเลยเนี่ย เนี่ยทำท่าตาม เออทำท่าตามทุกตัวเออไป ไปตอนเดินขึ้นต้องให้ป๊าป๊าช่วยจับนะเพราะว่าบันไดค่อนข้างชันลูกเดี๋ยวหล่น เฮ้ยมีโลงศพอันนี้ด้วยอะแดคูล่าวะเนี่ยเดี๋ยวพาพี่ริวลงมาดู เฮ้ยมีมัมมี่ด้วยข้างล่างพี่ริวเรายังเดินไม่ครบเลย สวยอยู่นะเนี่ยแหม เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะรูปปั้นอะไรรูปปั้นนักคิดใช่ไหมเนี่ยนั่งทำหน้าอย่างเงี้ย โอ้โห กระโดดดึงดิพี่ริว เออไปทำท่ากระโดดดึง ป้าไป เออ หนึ่งสองสาม <laughs> น่ารักจังเลยมาริโอ <laughs> ไหนทำท่าไหน ว้าวแม่เห็นสไปเดอร์แมนด้วยพี่ริวว้าวไปดูสไปเดอร์แมนเร็วสไปเดอร์แมน อะ ระวังหัวไปโขกเท้าเขานะลูกเจ็บนะเพราะว่าเขาเป็นเหล็กหมดเลย ตอนเข้ามาพี่ริวไปมุดจระเข้อะแล้วลุกขึ้นหัวโขกฟันจระเข้ อันนี้คือสถานที่โดยรวมสวยงามนะเนี่ยป๊าป๊าเรายังไม่ได้วนทางนี้เลยนะ พี่ริวเขาเดินไม่ครบอ่ะเขาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย นู่นวิ่งไปนู่นกันแล้วนู่นเห็นไหมไกลๆ ไม่มีคนเลย มีแค่แบบแม่เก๋ป๊าป๊าและพี่ริวสามคนเลย ดูมาจากคลิปน้องบีแม่บีแหละแล้วพี่ริวเขาก็อยากมา จริงๆใกล้บ้านมากเลยนะ ขับรถแบบเจ็ดนาทีถึง เด็กๆน่าจะชอบ คือทั้งหมดในเนี้ยเป็นแบบเหล็กหมดเลย แล้วเขาก็จะติดไฟแบบเป็นสีเหลืองๆ เป็นสไตล์แบบ loft contemp สวยดี ไปที่ป๊าป๊าน่ะ ว้าว พี่ริวมีโลงศพด้วย เนี่ย นี่
ชักกี้ลูก ชักกี้
โอ้ พี่ริวนี่
มานั่งตักพ่อไหมมาถ่ายรูปกับพ่อ
ว้าว ไปถ่ายรูปกับป๊าแล้วอุ้ยพี่ริวดูดิ ใครนั่งอยู่ข้างป๊าป๊า ใครนั่งอยู่ข้างป๊าป๊า น่ากลัวจัง ดูดิ ใครอยู่ข้างในอ่ะ ใครอยู่ข้างในชุดนั้นน่ะลูก ใครอยู่ข้างในอ่ะ พี่ริวไปไปเรียกเขาดิ ใครอยู่ข้างในนั้นน่ะ ออกมาหน่อย อ๋อ โอ้ มองกล้องหน่อย มองที่ชาคีเหรอ ชักกี้ ว้าว ถือมีดด้วยอ่ะ อุ้ยพี่ชักกี้ถือมีดคมด้วย ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่กลัวไม่กลัว พี่เล่ป๊าป๊าเล่นหมากรุก
มันเป็นหูเลย มันเป็นกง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 เลย กงกงกง
<laughs> พี่ริว
พี่เร็วพี่เร็ว
พี่ริว พี่ริวมาดูคิงคอบราแล้ว นี่ คิงคอบรา นี่อยู่นี่ นี่ นี่ <laughs> ว้าว งูเหล็ก งูเหล็ก คิงคอบรา
ไปนั่งดิไปลูก
ไปนั่งดิไปนั่งข้างเขาใครอยู่ข้างในเนี่ยพี่ริวเรียกเขาดิ ใครอยู่ข้างในหนาวไหมถามเขาที่นั่งห่มผ้าอยู่ตั้งนานแล้วอะ ไปเรียกเขาออกมาเร็ว กลัวปะ
ฟักทองเลย
มีฟักทองด้วย อ้าวมีนั่งอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งอีกเนี่ยหนาวไหมเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยใครอยู่ข้างในเรียกเขาดิ
สามตัว
อืม อันนี้เหมือนอันนี้เลยที่ขี่รถอะไรนะ Chopper Biker Mice อ่ะเนี่ย
เล็กเล็กเล็ก
ตอนเด็กๆอ่ะ อ้าวพี่ริวรองเท้าเขาขาดหัวเนี่ย เนี่ยรองเท้าขาดเนี่ยเห็นเล็บเลย <laughs> เอ๊โอ้ยโอ้ยพี่ริวดอนดอนดู <laughs> โอ้ยนี่ครับปืนใหญ่ครับแต่คนนี่ครับคนบังคับปืนมีแค่ตรงนั้นเองครับ คุณคะแล้วคุณจะเห็นศัตรูเหรอคะน่ะฮะ คุณจะเห็นศัตรูเหรอคะ อันนี้นะคะ ปืนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนบังคับปืน แหม เห็นศัตรูไหมน่ะ เก่งจริง โอ้มีระเบิดด้วย โอ้ยระวังหล่นใส่ขานะ
นะครับ
ระเบิด ระวังถอดอย่าถอดสลักนะป๊าป๊าตูมตามขึ้นมา
นี่ไฮไลท์เลยตรงเนี้ย
ทำท่าทำท่าไหม ป๊าว่าเขาจะทำท่าไหม
เป็นลูกตาป่ะ
ทำไหมไว้จับนม <laughs> คิงคองสวยมาก มีแววตาด้วยหน้าเหมือนมากจ้า น่าจะเป็นยางรถเนี่ย นี่เป็นยางรถ ยางรถอันนี้ก็จะเป็นแบบยางยางรถทำเป็นหน้าอกสวยมากเลย ว้าวเหมือนของจริงเลย <laughs> อ่า อันนี้ออกมาแล้ว มาดูข้างนอกต่ออีกหน่อยนึง อ่าพี่ริว bye bye แม่ก่อนลูก bye bye อันนี้เสร็จแล้วค่ะ